สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้อยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปลุยหอคอยใต้ดินกันต่อนะครับอ่าตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงชั้นที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับผมซึ่งชั้นนี้เนี่ยก็ สิบ ruby นะครับ แล้วก็เข้ามาดูครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับ เรนะครับผมอืมมีพลัง เจคนะครับ ปาสคาลแล้วก็หลิงหลิงนะครับ ก็ชั้นนี้เนี่ยมีสาม wave เนาะแล้วก็อันที่ควรระวังก็คือคีพลังนะครับ ซึ่งมี undead เราต้องอย่าลืมตัวลบ buff หรือเร่ง turn ไปนะครับ แล้วก็มี stun หมู่นะครับ ซึ่งเราต้องเอาตัวกัน stun ไปด้วยนะ อืมปาสคาวฮะ มี skill ที่กางกันห้าเป้านะฮะ แล้วก็ มี skill ที่ทำให้ฝั่งเราโดนแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ลด def อีก ซึ่ง skill นี้น่ากลัวมากถ้ามันกางได้นะครับ แล้วก็มี skill fix damage สองพัน แล้วก็สามฮิตนะครับ อือหือ เร่ง turn อีก skill นี้โคตรแรงบอกเลยนะฮะ ถ้าโดนทีก็หนาวอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อืม Void Shield เยอะนะครับปาสคาวส่วนอีกสามตัวที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเค เงื่อนไขก็จะเป็นชนะการต่อสู้ ภายในสี่นาทีนะครับผม แล้วก็ต้องรอดชีวิตสองตัวขึ้นไป ภายในสี่นาทีเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันมีสาม wave นะ อืม แต่ว่าไปดูพวก top top มาแล้วเขาก็ทำได้นะครับ ฉะนั้นผมก็คิดว่าผมก็ต้องทำได้นะฮะ <laughs> หรือเปล่าฮะ <laughs> โอเค ส่วนทีมที่ผมใช้ก็จะใช้เป็นเอกราเลยนะครับ ข้างหลังแล้วก็มีพิซีกไว้กัน อ่ากัน stun นะครับ แล้วก็มีอีกสามตัวที่เป็น boost damage นั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงก็เป็นลิคุเหมือนเดิมฮะ ส่วน passive เนี่ยปรับกลับมาใช้เป็นของทีม speed นะครับผม อืม ตามนี้เลยนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะฮะ มาถึงผมควรทำอะไรวะเนี่ย เตะมาเลยแล้วกันนะฮะ อืม ปาบเข้าให้ฮะ ผมมันถึกเหมือนกันนะครับ บอกเลยมันถึกครับ บับบับบับ โอเค เฮ้ยเพิ่งเร่ง โอ้โห ผมใช้ผิดอันนะฮะ ไม่เป็นไร อืม เบามากครับ โอเคครับ จัดไป สี่นาทีผมต้องรีบนะฮะ เดี๋ยวไอ้นั่นเกิดมาครับ เร่งเลยลูกเร่ง อือหือ ยัดเข้ามาฮะ ไอรีนนอน ไม่เป็นไรฮะ มีเกิด อ่า เร่งไปครับ โอเค โอ้โห โดนปัดคาวบัฟว่ะ ไม่เป็นไรเรากินเกราะก่อนนะฮะตอนนี้ บึบบับบึบบับบึบบับ โอ้โห มันกันด้วยอะ กินเกราะก่อนนะฮะ อืม เหมือนชั้นนี้จะไม่ติด debuff แล้วนะฮะ ปัดคาวยิงมาแล้ว ซุ่ม หืม ชั้นนี้ยังเป็นห้าดาวอยู่รอดไปนะฮะ อือ โอเค ก็ยังไม่ค่อยแรงเนาะ หรือว่าผมไม่ได้ฟาดหางด้วยแหละ ฟาดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะฮะ ไอรีนล่วงอีกแล้วฮะ โอเค เก็บไปฮะ รีบเร่งสิโว้ย อือหือ เสียเวลามากจริงครับ ไอรีนติดมึนไม่เป็นไรครับ เร็ว โอเค อืม สามนาทีแล้วฮะ ไม่รู้จะทันไหมนะ ยูริโดนเพิ่มคูลดาวน์ อ่ะ ยังไงต่อฮะ เพิ่มมาเพิ่มกลับไม่โกงนะฮะตอนนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผมว่าเราเก็บเจ๊ก่อนดีกว่านะครับ เอ้า มันไม่โดนเพิ่มคูลดาวน์ด้วยนะฮะ เพื่อนๆสังเกตนะฮะ เออ ระวังกันให้ดีนะครับ แต่อันนี้ผมจะเก็บไปเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะโหดเกินไป ไม่น่าทันแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ อันนี้ผมรีบสุดๆแล้วนะ ปรับเขาให้ โอ้โห ปัดคาวยัง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ไหม สวย เออ เออ อย่าลีลา เออ โอเค อื้อหือ อีกสามวิ คือนี้รีบสุดๆนะครับ ได้ครับ สามดาว โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ละ โอ้ย สามวิเท่านั้นก็อดได้สามดาวแล้วนะฮะ รับไปเลย สิบ รูบี้นะครับผม อื้อหือ ตอนนี้นี่ ภูมิใจฮะ <laughs> โอเค มาดูชั้น ยี่สิบหก นะครับ สิบ รูบี้เหมือนกัน โอ้ ชั้นนี้จะเป็น อืม <laughs> มี โฟร์ อี เอ็ม ยืนอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะ ก็น่ากลัวเหมือนกัน แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยยังไม่เจอตัว Awake เลยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะฮะ แต่ชั้นนี้ก็คิดว่าน่าจะยากเหมือนเดิมนะครับ และคิดว่าเงื่อนไขข้อสองเนี่ย ไม่น่าผ่านนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวหลังเนี่ยบอยชิลมันเยอะมากครับ อืม ตัวหน้าเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมีตั้งแต่สี่ดาวพวกเนี้ยสี่ดาวนะฮะห้าดาวหกดาว แต่ตัวหลังเนี่ยจะเป็น หกดาวหมดเลยนะครับ ซึ่งความสามารถจัดเต็มแน่นอนนะครับ โอเคก็ ไว้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ละกัน ส่วนวันนี้ชั้นยี่สิบห้าก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ได้ครบทุกดาวอยู่นะครับ <laughs> ก็เสี่ยงๆหน่อยนะฮะ โอเค แล้วก็ เหมือนชั้นเมื่อกี้จะไม่ติด cooldown นะครับ เพราะว่ายูริเนี่ยมัน skill awake ไปแล้วก็ปาสคาวมัน buff หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าเวลามันหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ชั้นยี่สิบห้าก็หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านครบทุกดาวได้เหมือนผมนะฮะ เออ แล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้channel ของผมด้วยนะฮะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย